อัดยัง อัดแล้วบ่ แรกๆ เข้าไปที่ ผมมีตั้งค่าไว้ให้อยู่แล้ว เข้าไปตรงนี้ เข้าไปที่ My Com นี่ เข้าไปปุ๊บ ขยายก่อน เข้าไปที่ไดรฟ์ C มีเซฟไว้ให้อยู่ นี่ขนาดกระดาษเวกัส
ตัวดำๆ นี่บ่ กดเข้าไปเลยบ่
ตอนนี้มันเป็นภาพธรรมดา อันนี้มันผมตั้งค่าขนาดไว้ให้ ขนาดกระดาษไว้ให้ มา บัดนี้ก็เปิดโปรแกรมนี่ Photoshop
Photoshop
เปิดขึ้นมา ดับเบิลคลิกขึ้นมา แล้วเราก็มาเปิดโฟลเดอร์นะ โฟลเดอร์เพื่อจะเบิ่งเอา นี่ เอากระดาษดำๆ ลากมาใส่เลย เพราะว่าผมตั้งค่าไว้ให้แล้วว่าขนาดกระดาษมันประมาณเท่าใด มาใส่ปุ๊บมันจะเป็นซี้ บัดนี้เราก็ไปหารูปบัดนี้ ย่อหน้าต่างลงก็ได้ เราก็ไปหารูปที่เราสิเอามาแต่งอะ มันอยู่ไสอะรูปอะ มีรูปอยู่บ่
มีบ่ครับ ที่ไหนพูดแล้วมันมีจ้ะ
บ่ค่อยมีรูปนะ
เอารูปไปก็ได้ หรือจะใด หรือว่าเอารูป เดี๋ยวๆ เป็นจริงเลยบ่
แป๊บนึง เข้าไปหาในเฟซ เฟซ มันจะบ่ยาว
ยาวตัดเอา
แดง พัชรพล เอาคือบ่พอ
ลบออกจากหน้าจอแล้ว คือ
เอารูป
เอารูปหน้าปกก็ได้ เอา
เอารูปได้ละ รูปได้บ่
อีกอันหนึ่งอีก
มันรูปได้นี่
เอารูปหน้าปกนะ